งาแก้วแหวนเพชรนินจินดา รถยานพาหนะก็ได้มาเมื่อทุกอันทุกอย่างคอยข้ามาใส่ คอยยิ่งคอยใส่ก็ได้มาพร้อม
อาจจะแม่นหลายคักเนาะ
เด้ อคันสีมาค้ำมาคูนอีหลีแม่น พวกเจ้าฮู้จักชื่อเฮือนหลังนี้หรือบ่
หูจักดีโพดผ้ากระถามมาแม่
คันฮู้จักชื่อเฮือนหลังนี้ให้เล่ารายละเอียดให้เบิ่งดู
ฟังดูก็สิเล่ารายละเอียดเฮือนหลังนี้สู่พังเสาเฮือนหลังนี้ชื่อว่าท้าวบุญ <coughs> เสาเฮือนหลังนี้ชื่อว่าท้าว นั่นนะ <laughs> เสาเฮือนหลังนี้ชื่อว่าท้าว
เขียว
บ่แม่น
เดี๋ยวชื่อ
เออเสาเฮือนหลังนี้ชื่อว่าท้าวบุญมันบันไดชื่อว่าท้าวบุญคงข้างตรงชื่อว่าท้าวองอาจแป้นกาดชื่อว่าท้าว บุญเย็นพาเส้นชื่อว่าเศร้าอรไมอกไก่ชื่อว่าท้าวบุญ โอมป้านล้มชื่อว่าท้าวบุญหนาหลังคาชื่อว่าท้าวปกป้อง ยุกขึ้นแล้วงามมองตองชื่อว่าท้าวบุญมันควันยืนนอนกลางคืนในเจ้าพันดีมีโศกนอนกลางเว้น โลค่ากับบ่มาเบียดเบียนนี่แล้วเพิ่นว่าเฮือนอินพรมตกแต่งเฮือนพญาแบงมาให้เป็นมูลไผได้ขึ้นอยู่กับคำคูณมูลมังสร้างมาอังเต็มทุลเขาปลูกพูนเหลือเล่าเลี้ยงลูกเต้ากะอยู่ซุ่มกินเย็นเคาะกะบ่เห็นเข็นกะบ่ใกล้มีแต่ได้กับได้ มีแต่ดีกับดีมีใจมีกับหัง นี่แหละเพิ่นว่าเป็นน้ำสิ้นสตาวาสนาสูงส่งเจ้าตรงลงผลตกลงไหลโฮมแต่หน้า ลมแต่นอเจ้าต้องลองท่องคำอันลำขาบุญหลายจึงพ่อหน้าบุญหน่อยแม่นบ่เห็นเจ้าเอ้ย
เออคันจังซั่นเออคันเออเพิ่นสิมาค้ำมาคูนให้ลูกให้หลานให้อยู่ดีมีแฮงบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้อึดบ่ให้ยากบ่ให้เอ่อทุกข์บ่ให้ยากหยังจักแนวมีแต่ดีกับดีก็เชิญขึ้นมาเฮือนเด้อพ่อพามเอ้ย
ขันหามาวางนี้ ขันหาว่างไว้นี่ก่อนขันพระพุทธมาว่างไว้นี้ขันพระพุทธ
นี่น้ำกินจอก นี่จอกในน้ำกิน
อ่า เออว่างไว้นี้ขันพระพุทธเออพากันนั่งลง เออ กราบสามเทื่อแล้วใต้ให้เนี่ยใครมีกระไฟใต้ธูปนี่ เนาะ เออเอาให้เฮียเพิ่นพาใต้ธูปสามดอก
นักเลยหาบเงินหาบคำ
เออโอ้ย
ยังเขาจะจ้ามีนั่งตัด
หาบทองเข้าคำมันนัก
นั่งที่มันน่ะ
มันยังน้อยพวกเขาให้หาบมันน้อย
เก้าบาท
แน่ที่มันบ่แม่นมันยังบ่ครบ หาบหาบชื่อหาบที่เจ้า
ห้ามเลยเห็นร่างของคอ เออแล้วมามาเสียบใส่ในไว้
คนจะเอาน้ำใส่ในจังหน่อยเนาะให้มันอย่ามันตกลงนะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
วะ
มาเสียบใส่ในนี้
อย่ามันไหวนะ
อืม
บ่ไหว
อ่ะตั้งใจว่าน้ำเด้อที่พาว่านะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาขัดกันเด้อ ลมออกทางหูเบื้องใดแห้งระหว่างเบื้องซ้ายกับเบื้องขวา น้ำขมิ้นเขาเทียบ เออเออขึ้นเหยียบบาหนึ่งว่าสิ
เยี่ยบาน
เงินไหลมาเงินไหลห้อง
อ๋อ
จึกขึ้นไปมุมามูนมาไปเอาอย่าเอาไว้ก้อนยังอันนี้
อ่า ก้อนตัวนี้ก้อนสุ่มๆกินเย็นตัวนี้
เออก้อนอยู่สุ่มกินเย็นก้อนเงินก้อนคำ
ก้อน อ่าก้อนเงินก้อนคำ
ก้อนหั่งก้อนมี
ก้อนห่างก้อนมี
ก้อนตัวนี้แหละที่ได้เป็นเศรษฐีหั่งมีเงินล้าน
เออ
ย้อนอยู่บ้านกับผู้รักกะแลนมาให้ผู้ใบแลนมาปั่นแหละก้อนตัวนี้เอาไปบูชาไว้เด้อ เอาขันหามาหน่อย
เอาแม่คันห้าเด็กค่ะ
ขึ้นได้ที่บัด
เออพระปลูกพูนเรือเล่า เลี้ยงลูกเต้ากาอยู่สุ่มกินเย็นเคาะกาบ่เห็นเห็นกาบ่ใกล้มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดี ตอกบาทสาม ถุงเป้งพังหอยไว้คอยสวงไส้ให้เจ้าได้พ่อแสนของกับแน่นให้เจ้ามีทุกสิ่งสร้างมาเม่งอ่านคำ เงินคำไหลนองไหลมาเคาะกะบ่เห็นเข็นกะบ่ใกล้มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีมีแต่หั่งกับมีมีแต่มันยืนมันยืน
ใช่โย
สิหานาทางนะทันตีตี
แจ้งแล้วไปนอนที่นี่
ผู้พันอันเดียวได้บ่
นอนในไส้เพื่อนลำใหญ่มันนุ่งไปนอน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามันับถึงบกที่หกบ่อาเพียงบ่หาเพียงออมแอมที่นี้ก็ดีคือหลานในกระบัดนี้เมื่อทุกอาทุกองค์ก็ข้าอุกาสะวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนเส
ว่าจังจะค่อยขันนะนะไก่ อันนี้จะขันยังไงก็เจอโอ้ย
โอ้ยสั่นเลยวะ
โอ้เจ้านายหอนคนนอน
เป็น
ค่อย
เฮิงเด้อจึงให้คัน ยังหนุ่มอยู่เนาะผู้เฒ่า
เอาไปเรื่อยเจ้าแก่เจ้าเฒ่า แม่ไก่น้อยคือไก่ใหญ่ไปขันก่อน โอ้ไก่เฮียนขันอันนี้
ไม่คือ
แจ้งแล้วเด้อพ่อพามเอ้ยแจ้งแล้วได้
ว้าต้อง
ลงลงลงแจ้งแล้ว
ไอ้ผู้ที่ยังขี้ขลาด
เอา คืนนี้ฟันดีได้เด้พ่อพามเอ้ยว่าเราสิฟังนะเด้อ
นอนคืนนี้พันว่าอินอยู่ผ้าเอาแก้วก่อนลงมา
ซั่นบ่
หนุ่มมึงเดินใส่เจ้าของเจ้าของเฮือนเลยหับห่อดีเก็บไว้
เออ
พันว่าเทวดาไทยเอาคำลงมาปลูก
ซั่นบ่
ใส่เกเสาเฮือนทั้งสี่ด้านที่ยื่นมั่นหมื่นปี
อ่า
สีมานสีหักสีมีเพิ่นแล้วว่าแดดบ่ใหม่ไข่บ่ถึงและเพิ่นว่าบ่มีเจ็บบ่มีจน
เออสาธุแล้ว
เงินนี่เป็นกองทองเป็นหักได้มามีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุดยอด
สาธุ
ระเบิดเท่านั้นแหละความ
หกตัวก็จะถึงอยู่บ่
ดีแน่นอน